สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เบื่อเป็ดป่าแล้วสิพามาหาเป็ดบ้านค่ะ เห็นดอกไม้งามก็เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เขาเรียกดอกช่องกี้ค่ะ บ้านเราจะเอิ้นดอกหยังค่ะ งามงามช่องกี้ช่องกี้ อันนี้มีสองสีค่ะ ดอกช่องกี้ค่ะ อันหนึ่งสีสีเหลืองหมด อันนี้มีสีเหลืองกับสีขาวค่ะ ก่อนจะชมเป็ดเรามาชมดอกไม้กันค่ะ สวนเพิ่นค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเป็ดกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนแล้ว มาหาน้องไก่ ค่ะ
Tu les mets où les salades?
เอาโดนล่ะ อีวามองเชียตวิอีลิแฟเอาผักให้เป็ดให้ไก่ค่ะ
Oh, il
โอ้หิวหิวหิวกินแล้วนอนลูกกินแล้วนอน
Hein? Il a faim, cacane? Hein? Oh, il a faim, cacane.
อันนี้ อันนี้เป็ดบ้านไก่บ้านค่ะ เอาเอาระเบิงระเบิงมัน มัน มันบ่มักผู้ชายค่ะ ไก่ตัวนี้ ขี้อิจฉาค่ะ
Elle est bonne la cacane, hein?
อืม
Oh, elle a bien faim.
เบิ่ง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 มันสิเตะพ่อใหญ่อีกบ่พากินลูกพากินได้ไปนอนมันหนาว
Voilà. Il est bon voilà.
ยามมื้อแลงค่ะเอาเงียให้กิน
Viens. Viens, tiens.
โดนยังก็เหรอมินิปลาเสียเออไก่สิเตะไปไง
Comme ça.
เว้ย สวีดีค่ะ
Viens.
เบื่อจากเป็ดป่าก็มาเป็ดบ้านค่ะ เป็ดป่าเลือกกิน เป็ดบ้านเอา หยังให้กินก็กินเบิดค่ะ
Oh, il est gentil la cacane. Hein, tiens, viens.
เป็ดกับเป็ดเข้าเจ้า
Tiens. Tiens.
อยากเลี้ยงอยู่
Tiens.
แต่ว่าคนข้างบ้านที่นี่เขาเจ้าบ่ ค่อยอัน
Viens, tiens.
นี่ค่ะ เจ้าบ่ให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาเจ้าว่ามันเสียงดัง โอ้ฟังเสียงมันกินค่ะ แซ่บบ่แซ่บบ่ฮะ โอ้หิวคัก หิวคักหิวคัก
Gentil la cacane, viens.
อืม
Viens.
ผู้อยากเล่นก็อยากเล่นนำ
Viens.
อืม
Viens.
อืม
Viens, il est gentil la cacane. Maintenant, je te la caressais tout à l'heure, viens. <laughs> J'ai foutu une baffe à la, à la cocotte, <laughs> il a peur pour elle.
กินแล้วเขานอนลูก อากาศเย็นค่ะ มาเอาเขาคอก
C'est bon?
ไก่สองเป็ดหนึ่ง
Viens.
กิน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 
Après, tout le monde va là.
โอ้ย
Bon, tu restes là ou moi je vais me sauver parce qu'il fait froid.
เว้ เว้เว้เว้ Vas-y. J'attends, il est, il est fini manger, je en bas. นี่หนาวสิกลับบ้านก่อน ถ่ายเป็ดอิ่มค่อยสิเอาเขาคอกค่ะ โอ้ย il est faim, t'as vu? หิวคักค่ะเบิ่งยำกินเบิด J'ai oublié la les salades dans la maison.
Oh, tu l'auras demain matin.
อืมลืมเอาผักอยู่บ้านมาให้ค่ะมึงมึงตัวขาวมันอิจฉาค่ะเบิ่งกินน่ะลูกกินเออ กิน ของอีลาไหม
Tiens, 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 coin, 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 coin.
อืม
Tiens, viens.
หิวแห้ง
Ça va pas comme ça, comme ça, comme ça.
อืมทั้งย่านทั้งย่านคนทั้งย่านอันนี้บ่ได้มาหาโดนแล้วเพิ่นไปโรงเรียนค่ะ โรงเรียนปิดเทอม ปิดเทอมอาทิตย์หนึ่งจันทร์หน้าก็สิได้ไปโรงเรียนอีกค่ะน้องเป็ดซุมนี่
Tu veux que je casse ici? Viens, viens,
เป็ดกับไก่จะได้ไปโรงเรียนค่ะ
viens, viens. Coin, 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 coin.
เพิ่นหยุดอาทิตย์หนึ่งเพิ่นได้มาพักอยู่บ้าน
Viens, viens, viens.
โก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 
Viens.
โอ้คือสีแห้งแต่ละลูกโหค่ะหูจักความหูจักความอืมบ่แซ่บ <laughs> เลือกกินอยู่เว้ยกินแต่ใบเขามันบ่มากันตรงกลางนั่นยำยากเบิ่งทรงกิเลสแองกอลิสลัดเลย
Ouais, il y en a encore, mais ça y est, il a plus faim.
ไปไปนี่เขาเขาไปนอนลูกไป ขึ้นไปนอนเร็วๆพอนลิโควอง
Hmm.
พอนโควองอปีเลยบลองอีวาอองเทตุกเซน
Le gros gris,
อืม
où rentrer la canne, elle va rentrer toute seule, la cacane.
โอ้ย
Hein?
โอ้ยอีเลปาฟินี่โอ้
Oh, bah ça mange, ça rentre d'à côté, ça sort de l'autre.
กินแล้วก็ <laughs>
Les canards, c'est là.
พ่อใหญ่ว่าปลากินทั้งก้นออกซั่น <laughs> โอ้ยเนาะเจ้าก็เลยท่านเอี่ยมอยู่ติเดี๋ยวนี้
Allez, viens, cocotte.
อิ่มแล้วขึ้นไปนอนปะลูกปะเดี๋ยวมื้ออื่นกินไหม
Viens. Allez, va monter là-haut, allez. Monte là-haut, allez.
ไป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 ขึ้นคอกขึ้นคอก
Allez, allez, coucou.
ไปลูกไป
Allez.
แค่มื้อแรกนะไปขึ้นไปขึ้นไป
Allez.
อืมอองโออองโอนั่นแหละขึ้นไปเทิงเทิงนั่นแหละไป
Allez.
เร็ว
Hop.
ว่าล่ะ
Allez.
ขาวขึ้นขาว พอนพอน
Viens, cocotte, viens.
ยัน
Oh, il sortirait pas, là. Viens.
สี่สี่ไปลูกไปขึ้นไป อีลาขึ้นก้อนหมูไปลูกไปขึ้นนอนเด้อ ไปไปคอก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  โอ้จะคอกมานี่ <laughs>
Allez, on rentre.
ผู้ยางผู้ยางวนจับกัน
Voilà, allez, voilà, voilà.
ว้า ล่ะโอ้หูแท้ปะ
Allez, allez.
ไปลูกไปขึ้นเข้าไปนอนเข้าไปนอน
Allez, allez, allez.
ไปไป เอาขึ้นไปคือพวกเขา
Allez, tu rentres.
เมื่อได้บางบางตัวขาวมันอ่ะ
Allez, allez.
มันบ่มัก
Oh, elle fait chier, celle-là, elle pince, la con, hein.
เว้ย เอ็นเอ็มปาเอ็นเอ็มปาล่ะตัวตุเชล้วนมันบ่อยากให้
Allez.
อันพ่อใหญ่จับตัวอื่น
Par contre, tu vas te coucher.
ค่ะมันหวงเขา
Voilà, Je suis avec moi. Allez, toi aussi, va te coucher. Allez.
เข้าไปลูกเข้าไป
Allez. Allez.
ไก่ขี้อิจฉาค่ะตัวขาวอิจฉากมู ไปลูกขึ้นไปขึ้นไปเอาลงมา อย่าง อีก
Allez, on ferme la porte, hein.
ไอ้เร็วจะได้นอนนอกเด้ ขึ้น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 นั่นปิดขอกแล้วเร็วเร็วเร็ว
Allez. Allez.
วันผู้โคอีวาอองเทตุสันตุปุปาทะเป
Viens, je vais y aller, viens. Viens.
อยากให้มันขึ้นเองเอายังห่วงกินอยู่ ไปแม่ลูกไปแม่หนาว เร็ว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 เขาคอก
Allez, hop.
ห่วงกินอยู่
Allez.
เบื่อจากเป็ดก็มาหาน้องเบื่อจากเป็ดบ้านก็มาหาไก่บ้าน
Allez, allez. Voilà. Allez. Voilà. Allez. Allez.
เอา เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเร็ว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  ทับตาแม่ล่ะ อืมเข้าไปว่าล่ะ
Voilà, allez.
ขาไปวะนี่โอ้ย
Allez, la blanche, allez.
อะต่ออิลิพอลพลากำลังจัดทีจัดทางอยู่ ไปขึ้นไปลูกขึ้นไปเออบอนนุย
Voyez?
เออเลยเลย วีแฟม บอนนุย ไปแล้วค่ะ หวัดดีน้องเป็ด
C'est tout, on met pas le caillou, c'est fermé là.
โอ้ยแฟมแม่
Hein?
โอ้ยกอมซ่า อ้าวันนี้กะ
Allez.
มาพบ
Bonjour.
กับน้องเป็ดนะคะเบื่อเป็ดป่ากับมาหาเป็ดบ้านหาไก่บ้านค่ะ
Tu vois, les poireaux, il y en a plein de plantés, tu fais des poireaux, ça pousse l'hiver.
เป็ดป่ามัน นั่น เอาไป ให้กินมันเซยค่ะวิเวียบเลย
Tu viens?
เจฟินี่ล่ะเจฟินี่ล่ะ
Oh, bah, allez, ouais, dedans, c'est tout.
อืม แล้วค่อยกลับมาพอกันเด้อค่ะหนาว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 คนก็สิเข้าบ้านค่ะไก่เข้าบ้านนอนแล้วคนก็สิเข้าบ้านค่ะมาพอกัน เทื่อหน้าเด้อค่ะแต่มาลุ้นว่าจะสิพาเฮ็ดหยังสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ เบื่อเป็ดบ้านมาหาเออเบื่อเป็ดป่ามาหาเป็ดบ้านเพิ่นว่า คนก็งอนเป็นเด้อค่ะบัดนี้ ชีวิตคนรักเป็ดมันว่าอิหยังก็ทาสเป็ดเนาะ ทาสเป็ดทาสเป็ดฝากไว้เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าเด้อค่ะ เอาไว้แค่นี้ละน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 ะมือซีดเบิดแล้วค่ะไว้มาพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปกันเด้อ